สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราคั้นส้มต้นหอมนะ ต้นหอมเราใหญ่เราก็เลยผ่าครึ่ง อันดับแรกเรานำต้นหอมเนี่ยไปคั้นสดๆกับเกลือ แล้วก็นำมาล้างสองน้ำ หลังจากนั้น เรานำมาใส่น้ำซาวข้าว ที่เราปรุงรสชาติไว้แล้วก็จะออกเค็มหน่อยๆ ใส่ผงชูรสด้วย แล้วแต่คนชอบนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะ เราปรุงรสก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำผักลง หลังจากนั้นเราก็นำผักมาลงแล้วเราก็ขยำอีกนะ ก่อนที่เราจะนำไปใส่กล่อง เพราะว่าเราจะไม่ใส่น้ำเยอะ ขนาดเราล้างน้ำเมือกเขาออกนะ สองรอบ เขาก็ยังมีน้ำเมือกอยู่นะ น้ำซาวข้าวของเราวันนี้เราได้น้ำซาวข้าวจากข้าวเหนียว หรือว่าจะเป็นเมือกจากข้าวเหนียวด้วย 2 วันคงได้กิน 2 วัน 3 วัน ทำง่ายๆค่ะทุกคน คั้น แล้วก็นำไปใส่กล่องหรือใส่กระปุกอัดไว้ เราจะใส่น้ำลงไปแค่หน่อยเดียว เราจะไม่ใส่น้ำเยอะ ถ้าใครยังไม่ได้ช่วงจังหวะหุงข้าวเนาะ ก็ข้าวเจ้าก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องข้าวเหนียว ไม่ได้ช่วงจังหวะหุงข้าว ช่วงที่ดองผักก็น้ำธรรมดาเนี่ยแหละทุกคน แล้วก็ใส่เกลือลงไป ใครชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสลงไป ปรุงรสให้มันเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากวันที่เขาเป็น แล้วเราสามารถที่จะกินเขาได้นะคะทุกคน มาดูว่าเราจะกินกับเมนูอะไร หลังจากนั้นเราก็นำมาบรรจุกล่องใสนะคะทุกคน เราไม่มีขวดโหล เราไม่มีไห ไม่มีอะไรเนาะ เรามีแต่กล่องใสนะคะ เราก็นำมาบรรจุกล่องใส แล้วก็ปิดฝาตากแดดไว้นะคะทุกคน แล้วเราค่อยเก็บไปไว้ในอุณหภูมิที่ปกตินะคะ ช่วงนี้อากาศบ้านของเรามีแดดอยู่ แต่ว่ามีลมหนาว วันนี้ได้น้ำพริกกะปิกับผักส้ม หอม ผักกาดสลัด แตงกวา มาเด้อ มากินข้าวด้วยกัน ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกเม็ด ทุกไลค์ ทุกการติดตามนะคะ กะปิอาจจะเป็นสีคล้ำๆหน่อยเนาะทุกคน เป็นหน้า เพิ่งจะเปิดใหม่กระปุกนะ เป็นด้านหน้าเลยนะคะ สีเข้มมาก กะปิตรานางฟ้า สีเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ